โอ้ย ยิ้มมาแน่หน้าเพิ่นเบิ่งนะ
เดี๋ยว อันนี้จะพาดูรถ ที่เรียกว่ารถอีต๊อกนะครับ สำหรับชาวบ้านเวลาที่เข้ามาทำไร่ทำสวน เขาก็จะ
รถไถที่ไหน
นั่งรถอีต๊อกกลับบ้าน ผมเดินเลาะลำห้วยจากข้างล่างมานะครับ หาแมงอีฮวกหาอะไรแล้วก็ แมงอีเต๋อเด็ดผักกูด เสร็จแล้วก็กำลังจะกลับ
หาก็บ่บ่เคยมาจักเทื่อติหามาเทื่อเดียวติ
อ่ะเดี๋ยวก็นี่กี่แรงนี่ ไปไหวไหมผมตัวหนักนะ เขามีเกียร์ถอยหลังด้วย
นี่
ไปแล้ว เด้อ ไปไทยเด้อ
อย่า
ไปย่างเอาน้ำมอกสักหมอก บ่ย่างเลยบ่ย่างขี่รถ ไปไปไป
โอ้โหทีเดียวติดเลยนะ ติดง่ายเนาะ อ่านั่งให้เรียบร้อย เออ ตอนแสงอ่ะ ข้างหลังเที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับตอนนี้ก็ มาพักที่นี่คืนที่สาม คืนแรกนอน Thasuang คืนที่สองนอนหงสาแล้วก็วันนี้กลับมานอนที่ Thasuang ก็หา หาปลาหาอะไรกลับไปกินบ้านครับเดี๋ยวก็จะไปดูเขาทำอาหารพื้นเมืองของชาวหงสาชาวลาวนะครับ ให้ชมบรรยากาศของชาวบ้านเวลาที่เขากลับจาก ท้องไร่ท้องนามาเป็นไงบ้างนี่ถ่ายเราไปดู แต่ได้ผักกูดเยอะไหมดูดิผักกูดนู่นน่ะ
ผมจะอยู่ค่ะ ค่ะ
ป่าป่าป่าแล้วปลูกปลูกในป่า
ค่ะ ค่ะป่า
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ โอ้วิวสวย